สร้อยข้อมือที่ยังน่าใส่ในปี 2023 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสค่ะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปดูสร้อยข้อมือกำไลข้อมือที่ยังน่าใส่ในปี 2023 นี้ ซึ่งโมสรวบรวมมาให้จากหลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายระดับราคาด้วย มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนเลยค่ะ วันนี้ไปดูกันดีกว่าว่า มีกำไลชิ้นไหนน่าใส่บ้างเผื่อจะเป็นตัวเลือกให้สาวๆที่กำลังมองหาเครื่องประดับมาใส่ข้อมือให้มันมีความ complete look กันค่ะ เริ่มจากกำไลที่ติดอันดับในทุกๆปีนะคะแล้วก็จะอยู่ในอันดับที่ใครที่มองหาว่าเอ้ยจะใส่กำไลอันไหนดีชอบแบรนด์ไหนดี ตัวนี้เนี่ยติดโผทุกโผเลยค่ะ นั่นก็คือตัวกำไลจากแบรนด์ Hermes ค่ะ Holaaa! ตัวนี้ก็คือ Click Edge bracelet นะคะ ตัวนี้จะเป็นกำไลจากแบรนด์ Hermes นะคะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะเคลือบนะคะ เลือกสีได้เลยมีหลากหลายสีตั้งแต่สี rose gold นะคะ สีทอง สีเงินนะ เลือกตามที่ชอบได้เลย มีทั้งไซส์ของผู้หญิง ไซส์ของผู้ชายนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นสี rose gold ค่ะ แล้วก็ตัวแถบเนี่ยก็จะมีหลายสีเช่นเดียวกันขาวชมพูดำนะคะสีแทนเอยอะไรเอยตาม season ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็สามารถใส่เข้าได้กับทุกชุดด้วย ราคาของตัวนี้ค่ะอยู่ที่ 22,590 บาทค่ะทุกคน เป็นกำไลที่เรียกว่ามีตัวเลือกเยอะ ตั้งแต่ตัวสีของวัสดุค่ะ สีทอง สี rose gold นะคะ สีเงินมีให้เลือกครบเลยนะคะ แล้วก็บาง season เนี่ยก็มีเป็นแบบสีรมควันมาให้ด้วยนะ แล้วตัวที่เป็นสีต่างๆที่อยู่รอบๆเนี่ยก็มีให้เลือกแบบหลากสีหลากเฉดมากๆ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเป็นแบบยูนิเซ็กซ์คือซื้อทีเดียวใส่ได้ยาวๆนานๆเลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ Fine Jewelry นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานอาจจะต้องระวังในเรื่องของน้ำหอมนะคะ น้ำต่างๆ เหงื่อต่างๆ โลชั่น เครื่องสำอางอะไรเงี้ย อาจจะทำให้สีของเขาเนี่ย fade ลงได้ก็ระวังในเรื่องนี้เอาไว้ค่ะส่วนใครที่มองหากำไลที่มันใส่ได้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็นก่อนนอนอาบน้ำว่ายน้ำออกกำลังกาย ก็ต้องดูเป็น Fine Jewelry ค่ะ และแน่นอนพูดถึง Fine Jewelry แบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่หลายคนให้ความเชื่อใจนั่นก็คือ Cartier นั่นเอง Holaaa! กับตัวนี้ที่โมสจะแนะนำค่ะกำไลรุ่น Love bracelet นะคะ ตัวนี้ที่เลือกมาเป็น small model ค่ะ เขาจะมีไซส์ที่เป็นแบบไซส์หนากว่านี้นะ แต่อันนี้จะเป็นแบบไซส์ซี่ๆเล็กๆ เพราะว่าอยากให้มันมีความเป็น feminine นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ดูแบบว่า street เกินไป แล้วก็ไม่ดูแบบหวานเกินไปด้วย ตัวนี้ค่ะจะทำจากวัสดุของทองนะคะ เขาก็มีให้เลือกอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทอง yellow gold นะคะ เป็น rose gold หรือว่าเป็น white gold ค่ะทุกคน แต่อันนี้วัสดุจะเป็นทองแท้นะคะ เพราะเขาเป็น Fine Jewelry ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 74,000 บาทค่ะ แน่นอนว่าราคามันสูงเพราะว่าวัสดุเป็นทองแท้ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทองราคาขึ้น วัสดุที่ใช้งานตัวนี้พอมันเป็นทองแท้ราคามันการันตีได้ว่าราคามัน up ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่มี drop ลงมาแน่นอนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยติดใจจังเลยอะตัว Fine Jewelry มันใช้งานได้ตลอดเวลาใส่ได้ 24 ชั่วโมงเลย ไปดูกับอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาทำ Fine Jewelry ได้โดดเด่นเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ Chanel ค่ะ กับกำไลข้อมือชุดนี้เลย กำไลข้อมือตัวนี้นะคะ ชื่อของเขาก็คือ Coco Crush นะคะ วัสดุเนี่ยทำจากทองคำแท้ 18K ค่ะทุกคน ตัวนี้ความโดดเด่นก็คือเขาใช้ลวดลายที่อยู่บนกระเป๋า Chanel นะ ที่เป็นตัว Diamond Quilt ตัดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่คล้ายๆกับเพชรเนี่ย เอามาทำเป็นตัว character ของตัว Coco Crush ตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งตัวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆของแบรนด์ Chanel มีทั้งกำไล มีทั้งแหวน มีทั้งสร้อยครบเลย แต่ตัวที่โด่งดังที่สุดเนี่ยจะเป็นแหวนและกำไลในคอลเลกชันนี้ค่ะ ราคาก็จะแรงขึ้นมานะคะนิดนึง เนื่องจากว่าตัวนี้เขาจะมีการทำ quilt ทำอะไรต่างๆ มีรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้น ราคาของชิ้นนี้อยู่ที่ 310,000 บาทค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแรงไปอยากได้กำไลที่เฮ้ยแบบใส่เป็นเครื่องประดับเฉยๆ ไม่ต้องใส่ติดข้อมือตลอดเวลา ก็ไปดูอีกแบรนด์หนึ่งที่โมสเลือกมาให้แบรนด์นี้น่าสนใจก็คือหลุยส์วิตตองนั่นเองหลุยส์วิตตองจริงๆเขามี fine jewelry ด้วยนะ แต่ตัวที่เป็นแฟชั่นจิวเวลรี่เนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กันกับตัวนี้เลยค่ะ กำไลนาโนแกรมนะคะ แต่ว่าวัสดุตัวนี้ค่ะจะเป็นวัสดุของโลหะเคลือบสีทอง ทุกคนฟังดีๆนะ เคลือบสีทอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทองแท้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับการสลักลาย LV แล้วก็ตัวดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ LV เอาไว้รอบๆเลย มีการประดับตกแต่งเพิ่มความวิบวับแวววาวด้วยตัวคริสตัลจาก Swarovski ค่ะ ข้างในมีการสลักคำว่า Louis Vuitton Paris เอาไว้นะคะ แล้วก็รอบนอกเนี่ยอย่างที่บอกสลักเป็น LV รอบๆเลยก็คือหันมุมไหนองศาไหนก็รู้ว่านี่คือกำไลจากแบรนด์หลุยส์วิตตองแน่นอน ราคาของกำไลตัวนี้ค่ะอยู่ที่ 27,300 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นแฟชั่นจิวเวลรี่นะคะ วิธีการรักษาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ไม่สามารถโดนน้ำโดนน้ำหอม โดนเครื่องสำอาง โดนแอลกอฮอล์อะไรได้นะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็สี fade บางทีสีหลุดสีลอกก็มีเช่นเดียวกัน จะส่งเคลมก็ใช้เวลานานบางที ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ มันเกิดจากที่เราตั้งใจหรืออะไรเงี้ย บางที่เนี่ยเคลมเนี่ยก็มีค่าใช้จ่าย บางที่บางเคสเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรลองเอาไปส่งที่ช็อปให้เขาดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วตอนที่เปิดหัวคลิปเนี่ยโมสพูดไปแล้วว่าเฮ้ยคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูตัวกำไลที่มีตั้งแต่หลักพัน แต่หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยยังไม่เห็นมีหลักพันเลย นี่แหละค่ะ ชิ้นต่อไปอีกหนึ่งแบรนด์จิวเวลรี่ที่หลายคนพูดถึงกันทั้งในไทย ทั้งในซีรีส์เกาหลีนะที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาสปอนเซอร์ตัวซีรีส์หลายๆเรื่องเลยกับตัวกำไลจากแบรนด์ Swarovski ค่ะ ตัวนี้เป็นกำไลจากแบรนด์ Swarovski นะคะ เป็นแบบเรียบๆ ก็คือตัวกำไลเนี่ยจะทำจากวัสดุสแตนเลสเคลือบด้วยสี rose gold ค่ะทุกคน มาพร้อมกับการประดับตกแต่งจากคริสตัล Swarovski นะคะ รอบวงนะคะถึงครึ่งวงเลยทีเดียว อีกหนึ่งด้านเนี่ยก็จะเป็นสีแบบ rose gold เรียบๆ ให้เราได้เลือกใส่วันไหนเราอยากใส่แบบ feel ธรรมดาธรรมดาเนาะ แล้วก็หันด้านเรียบๆออก วันไหนเราอยากใส่แบบ feel ที่มันเฮ้ยมีความหรูหราหน่อย แล้วก็หันด้านที่มันเป็นคริสตัลเป็นแบบวิบวิบวับวับออกไปออกงานก็ได้เลย วิธีการใช้งานก็คือคลิกเข้าไปง่ายๆ ใช้งานง่ายมาก ราคาของกำไลตัวนี้อยู่ที่ 5,950 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วหลายคนอาจจะไม่ทราบนะว่าพวกแบรนด์เนมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Chanel Louis Vuitton Dior อะไรต่างๆ พวกนี้เวลาที่เขาใช้วัสดุที่เป็นคริสตัลเนี่ย ถ้ามันเป็นความวิบวับวิบวับเนี่ยจะเป็นคริสตัลจาก Swarovski 99.99% เลยค่ะ เพราะว่าถือว่า Swarovski เนี่ยผลิตคริสตัลที่มีคุณภาพดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้คุณภาพดีที่สุดในระดับโลกด้วย เขาก็เลยเลือกใช้คริสตัลจาก Swarovski เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบเครื่องประดับที่มันมีความวิบวับวิบวับแบบนี้ แต่ว่างบอาจจะไม่ได้ถึงแบบอยากจะไปจ่ายหลักหมื่นหลักแสนขนาดนั้น ลองเริ่มต้นจากแบรนด์อย่าง Swarovski มีคุณภาพนะทั้งในด้านของวัสดุและการผลิตเอ่ยนะ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการแบรนด์เนมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราสามารถรักษาของที่มันแบบเป็นแฟชั่นจิวเวลรี่ได้มากน้อยแค่ไหน ลองเริ่มจากแบรนด์อย่าง Swarovski ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบชิ้นไหนที่สุดในวันนี้กำไลตัวไหนที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันโดนตาโดนใจจังเลยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ตัวโมสเองเนี่ยส่วนตัวชอบตัวที่เป็น Love Bracelet นะคะแล้วก็ตัวที่เป็นของ Louis Vuitton นะชอบ 2 ตัวนี้ แล้วคุณล่ะคะชอบตัวไหนกันคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะชอบสินค้าแบรนด์เนมชอบอัปเดตแฟชั่นกดติดตามช่อง Catzilla Most นี้ไว้ได้เลยเพราะว่า Most อัปเดตวงในเกี่ยวกับแบรนด์เนมทุกสัปดาห์ที่ช่องนี้เลย แล้วโมสรับรองได้เลยว่าถ้าคุณติดตามช่องนี้ไว้คุณจะไม่ตัดสินใจพลาดในการซื้อของแบรนด์เนมแม้แต่ชิ้นเดียวเพราะว่าโมสอัปเดตให้ในมุมมองของอดีต SA เลย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเวลาแนะนำลูกค้าอันไหนที่ลูกค้าซื้อไปได้ใช้จริง อันไหนที่แบรนด์อาจจะแบบออกมาหลอกๆ เพราะว่าอยาก push อยากจะขายแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราจะเอามาวิเคราะห์ในช่องนี้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดกด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้นะทุกคน แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย